กัญญารัตน์มาเล่าเรื่องแบ่งเวลาให้ลูกๆ ค่ะ เพราะกัญญารัตน์กับสามีก็สิเป็นคนที่แบ่งเวลาให้ลูกๆ คือสามีก็สิเลี้ยงลูกคนโต ทอมมี่ ชานา กัญญารัตน์ก็สิอยู่กับน้องธัญญา ซึ่งก็พวกเฮาก็สิสับเปลี่ยนกันเวลาเลี้ยงลูก ดูแลลูก ก็ซ่อยกันในแต่ละมื้อในแต่ละวัน พวกเฮาสิวางแผนกันตลอดเวลาว่าช่วงใดลูกอยู่กับพ่อ ช่วงใดลูกอยู่กับแม่ เพราะเวลาของพวกเฮาน่ะบ่ตรงกัน ต้องทำงานกันทั้งคู่ แล้วลูกก็ต้องไปโรงเรียน ซึ่งพวกเฮาก็สิแพลนเวลากันอยู่ตลอดเวลา ช่วงใดที่มีเวลา พวกเฮาก็สิออกไปทานอาหารกันข้างนอกบ้าน แล้วก็ไปกันพร้อมกันห้าคนตลอดเวลา ถ้าคนใดบ่ได้ไป พวกเฮาก็บ่ไป คือต้องรอให้ครบกันตลอดเวลาว่าต้องไปพร้อมกัน ในระยะเดินทางออกท่องเที่ยวนอกประเทศ พวกเฮาก็สิคอยกันว่าช่วงใดลูกปิดเทอม ช่วงใดมาม่าหยุดงาน ป๊าป๊าหยุดงาน หรือต้องแพลนเวลาให้ทุกอย่างมันตรงกัน ให้อยู่ในช่วงที่เฮาไปกันได้ พวกเฮาถึงสิออกเดินทางท่องเที่ยว อันนี้มันก็คือความสุขของพวกเฮาอยู่ในครอบครัวที่พวกเฮาวางแผนกันมากับครอบครัว กับพวกเฮาห้าคนอยู่ตลอดเวลาว่าช่วงนี้นะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็สิไปเที่ยวตรงนี้ ก็สิบอกลูกๆ อยู่ตลอดเวลา ลูกๆ ก็สิว่า โอเค พวกเฮาไปนี่กัน ไปนั่นกัน หรือกลับประเทศไทยกัน หรือไปต่างประเทศอื่นกัน พวกเฮาสิแพลนเวลาให้ช่วงเวลานี้ตรงกัน แล้วพวกเฮาสิออกเดินทาง อันนี้มันก็คือความสุขของครอบครัวเฮาที่ได้ออกเดินทางท่องเที่ยว หรือได้ออกไปทานอาหารกันนอกบ้าน ในแต่การวางแผนในการวางเวลาให้ตรงกัน ซึ่งกะมันเป็นความสุข มันเป็นความอบอุ่น มันเป็นความที่มีความสุขในช่วงเวลาที่พวกเฮาได้ออกเดินทางพร้อมๆ กัน อันนี้ก็คือความสุขค่ะ ความสุขของในครอบครัวของกัญญารัตน์ ซึ่งกะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นกับสามีที่พวกเฮาก่อต่อกันสร้างความฮักขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วจนกว่ามีลูก พวกเฮาก็ยังใช้การวางแผนกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือความสุขของพวกเฮาค่ะ อันนี้ก็ความสุขของสามีที่เขามักที่สิออกท่องเที่ยวออกเดินทาง อันนี้มันเป็นหน้าที่ของเขา คือเขาวางแผนอยู่ตลอดว่าเขาอยากไปนู่นอยากไปนี่ คือเขาเป็นคนอยากท่องเที่ยว เป็นคนมักท่องเที่ยวค่ะ อันนี้ก็คือความสุขของพวกเฮาไปนำค่ะ อยากสิบอกเขาว่าขอบคุณเด้อจ้าที่ทำให้กัญญารัตน์เห็นโลกกว้างในมื้อนี้ สิ่งที่เขามอบให้ก็คือ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า